อากงอาม่าขี้บ่นไหมครับ
คือ
ขี้บ่นไหม
ที่บ่นค่ะ
ไปบอกอากงอาม่าบอกว่าคือผู้ใหญ่บ่นเนี่ยนักมักจะบ่นบอกว่า ดื้อ สอนไม่จำอะไรทำนองนี้เปล่าหรืออะไรไหนลองยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยขี้เกียจ พูดไม่รู้เรื่องมีอะไรมากกว่านี้
ชอบ เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบอะไรฮะ
ว่า อย่างเช่นเรื่องกินน้ำเนี้ยพอ โตไปก็จะ กินเหมือนกับเป็นปวดเป็นโรค
โอเคเข้าใจละ หยุด นะครับรู้ว่านั่นเป็นการสอนแต่เป็นความเข้าใจผิดว่าเป็นการสอนที่ถูกต้องจริงแล้วมันผิด นะครับเราไม่พูดในสิ่งที่เราไม่ต้องการ นะฮะ เราไม่ข่มขู่ ไม่มีประโยชน์ นะและเราไม่เปรียบเทียบลูกหลานของเรากับคนอื่นแม้แต่กับนี่น้องสาวป่ะ
ค่ะ
แม้แต่กับลูกพี่ลูกน้องตัวเองก็ไม่เปรียบเทียบไม่เปรียบเทียบกับใครทั้งสิ้น นะครับแล้วผมจะค่อยๆแนะนำไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะเพราะมันเยอะ นะไหนคุณติ๊กแล้วใช่ไหมแล้วก็ นี่ไง ปล่อยให้เขาทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง อย่าไปทำให้ อย่าไปกำกับ นะครับโอเคไหมดีไหม นะเพราะไปทำให้ไปกำกับก็แปลว่าดูถูกสติปัญญา ใช่ไหม เนี่ยเราก็ทำของเราเองได้สมาธิไม่ดีคิดไปเองเครียดง่ายทำไมคิดไปเองเครียดง่ายบอกให้ผมฟังหน่อยคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอครับ เล่าให้ฟังหน่อยฮะ หรือพูดไม่ได้หรืออะไร นะ เอาร้องไห้เลยเอาละนี่แหละประเด็นสำคัญอยู่ตรงเนี้ย ยังไงครับ สองคนนี้พูดไม่ได้คนนี้พูดแล้วกันหรือจะพูดเป็นการส่วนตัวเด็กลงไปก่อนเอาแบบไหน ผมไม่รู้ว่าเรื่องมันรุนแรงวิกฤตอะไรขนาดไหน ยังไงครับ
อาจารย์ก็ก่อนนะคะไม่ใช่ไปยื่นออกไปก่อน
ยังไงฮะ
ออกไปก่อนค่ะ ของหนูมีอะไรมีความเห็น
อธิบายไหวไหมครับ
ก็คือแม่ก็เหมือนแต่งงานใหม่
เขาอยู่ได้ใช่ไหม
ก็แต่เขาก็จะเครียดเขาก็จะรับไม่ค่อยได้
แม่ใครแม่เขาคือตัวคุณ
แม่ค่ะ
คุณแม่แต่งงานใหม่แล้วไงต่อครับ
ก็คือน้องเขาก็คือแบบจะเริ่มแบบ แอนตี้แล้วอะค่ะ
แล้วคุณพ่อเป็นไหน
คุณพ่ออยู่ แยกกันค่ะ
กี่ปีแล้ว
ตั้งแต่เขา3 ขวบอะค่ะ
โอเค
พ่อเขาอยู่ที่
ลูกคนเดียวอย่างนี้แปลว่าลูกคนเดียวนะฮะ
ลูกคนเดียวค่ะ
คุณแม่มีลูกกับสามีใหม่เปล่า
ไม่มีค่ะ
โอเคเล่ามาเรื่อยๆครับ
แล้วก็แบบว่า น้องเขาจะแอนตี้กับผู้ชายคนเนี้ยที่ว่าคุณแม่แต่งงานใหม่แล้วก็พูดอะไรก็คือไม่ได้น้องเขาก็คือแบบไม่ชอบ
อืม อ่า
เขาเหมือนแบบ มาแย่งแม่ไปจากเขาอะไรประมาณเนี้ย
อืม ก็แปลว่าตอนนี้คุณแม่อยู่กับพ่อเลี้ยงอยู่กับสามีใหม่
ค่ะ ใช่
นะแล้วคนลูกก็เลยอยู่กับอากงอาม่า
อากงใช่
ใช่ไหม อยู่มากี่ปีแล้วครับ
4 ปีแล้วค่ะ
โอเคแล้ว
ก็แบบไม่ถูกกันเขาอยู่อเมริกาค่ะ
คุณพ่อเขาอยู่ไหนครับ อยู่อเมริกา
ค่ะ
ไม่กลับมาแล้วไม่ดูแลไม่สนใจ
ไม่ ค่ะ
ไม่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ใดๆทั้งสิ้นโอเค
คือก็มีนานโทรมาคุยกับลูกเขาทีนึง
โอเคเข้าใจละ เออ ไม่งั้นมันจะ ขัดจิ๊กซอว์ไปตัวหนึ่ง ว่าทำไมเป็นแบบนี้โอเค อ้าวเพจรู้ทุกอย่างใช่ไหมครับ รู้ปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นใช่ไหม บางทีเราก็นึกว่าเอ๊ะ ทำไมไม่มีใครเอาเราเลยสักคนแม่ก็ไม่เอาพ่อก็ไม่เอาเคยนึกแบบนี้เปล่า ไม่นึกนะแล้วนึกแบบไหนครับ
ทำไมแม่ไม่อยู่กับพ่อทำไมไม่อยู่กับเรา
อะไรนะทำไมอะไรนะ
แม่ไม่อยู่แม่ไม่อยู่กับเขาด้วยกัน
ทำไมแม่ไม่มาอยู่กับเรา อยากอยู่กับพ่อหรือแม่มากกว่า
อยู่กับแม่
อยากอยู่กับแม่ทำไมแม่ไม่มาอยู่กับเราอ๋อ อืมอืมอืม อืมอืมอืม โอเคทำไมก็ไม่รู้อ่ะยังไงครับ
แต่คือ แต่คือสามีใหม่เนี่ยคือแบบเขาเลี้ยงเขาก็คือเลี้ยงเราให้ความเป็นอยู่เราอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกลูกว่าเออเขาก็เลี้ยงเราให้เราสบายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่ะ
หนูก็เออหมามีก็หาเงินให้หนูเรียนเรียนเรียนไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม
ก็อย่าไปแอนตี้เขาอะไรอย่างเงี้ยพยายามจะไม่ค่อยให้เจอกันนะคะ
อืม อืม
เพราะเขาคนนั้นเขาเป็นคนอารมณ์ร้าย
เอาเหรอฮะ
เคยทำร้ายเขา
โอ้อย่างนั้นเลยอ๋อ
ก็เลยไม่กล้าให้อยู่ด้วยกัน
อ๋อ เอาละต้องบอกที่มีอยู่วิธีเดียว นะมีอยู่วิธีเดียว ต้องโตขึ้นเป็นคนเก่งอะนะฮะเป็นคนเก่งทำงาน มีสตังค์มากพอแล้วก็รับแม่กลับมาอยู่กับเรา นั่นมีวิธีเดียว นะฮะ